สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทุกวันทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับและทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับวันนี้มาช้านิดหนึ่งนะครับพอเป็นช่วงบ่ายเพราะว่าเมื่อเช้าติดประชุม นะครับแล้วก็หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับผมก็ ติดพัดลม นะครับพัดลมพัดลมในห้องเนี่ยนะครับ <laughs> ก็ไม่มีช่างก็ติดเองนะครับวันนี้โรงเรียนปิดช่างไม่มี <laughs> ก็สนุกดีครับ กลัวลูกๆจะร้อนนะครับจะเปิดเทอมก็เลยซื้อพัดลมอ่าพัดลมแบบที่มันสายๆอ่ะในที่มันติดผนังอ่ะ เออมาให้ลูกๆนะครับ อ่าเมื่อวานเนี่ยมีมีมีคนถามใน Channel YouTube นะครับว่าเอ๊ะครูเอก เป็นครูหรือเปล่า <laughs> เป็นครูหรือเปล่าเป็นยังไงทำไมถึง ได้มาใช้ชื่อนี้ทำไมมาถึงอะไรตรงเนี้ยอ่าวันนี้ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับผมขออธิบายฟังก่อนว่าผมเป็นครูจริงๆนะครับผมเป็นครูจริงๆตำแหน่งผมแต่ไม่ได้เป็นครูแต่ผมไม่ได้เป็นครูรัฐบาลนะครับผมเป็นครูโรงเรียนเอกชน นะครับ เคยอยู่โรงเรียนรัฐบาลแล้วก็โอ้ถ้าจะเล่าประวัติชีวิตมันยาวนะครับ <laughs> ต้องมาเรียนด้วยกันจะเล่าให้ฟังนะก็คือก็เป็นครูจริงๆนี่แหละตอนนี้เป็นครูจริงๆนะครับมีตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนพุทธเมตตาร้อยเอ็ดนะครับเป็นโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งนะครับอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะแล้วก็มีสอนบ้างหมายถึงว่ามีสอนบ้างบางวิชาท่านผู้อำนวยการก็คือ ถ้าเกิดว่า ครูขาดหรืออะไรเนี่ยผมก็สามารถไปสอนแทนได้ปกติก็สอนให้วิชาภาษาอังกฤษนะครับวิชาภาษาอังกฤษก็ มัธยมนะครับประถมจับเด็กไม่ได้นะครับกลัวเด็ก <laughs> ก็เอาที่แบบคุยรู้เรื่องกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเขาสอนสอนช่วยน้องๆเขานะครับก็เป็นครูจริงๆครับเลยใช้ชื่อว่าครูเอกส่วนไอ้ไอ้ทำนายตัวเลขอะไรเนี่ยมันเป็นสมัยก่อนเป็นความชอบส่วนตัวนะครับว่าเอ้ยมันแม่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลย พอหนังสือเล่มแรกที่ออกมาเราก็เลยติดตามมาเลยว่าเออแต่ละท่านทำอะไรเราเลยศึกษาจริงจัง แล้วก็เลยนี่แหละกลายเป็นครูเอกในวันนี้แหละนะครับ ก็ บอกไว้ก่อนว่าเป็นครูจริงๆนะครับไม่ได้ตั้งตัวมาเป็นครูนะเป็นครูจริงๆเลยใช้ชื่อว่าครูเอกเนาะอ่ะโอเคมาเข้าเนื้อหากันวันนี้เป็นกลุ่มที่น่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มน่าสนใจกลุ่มหนึ่งก็คือสามแปดแปด นะเป็นกลุ่มของธาตุลมก็ว่าได้นะครับแต่ในในศาสตร์ไทยนะบางคนก็จะสับสนหลายๆอย่างเพราะว่าแต่ละศาสตร์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมเวลาผมดูเลข ของผมเนี่ยแก้แก้ทางการถอดรหัสเลขของผมเนี่ยผมจะดูเป็นเลขไทยนะครับเป็นเป็นอ่าเรียกว่าอะไรเป็นการทำนายดาวพระเคราะห์แบบไทยนะครับไม่แล้วก็ดึงเอาไอ้เกี่ยวกับตำอ่าตำ ไอ้เรื่องธาตุเรื่องคู่สมพลเรื่องอะไรพวกนี้คือมาจากตำราเน้นไปทางตำราไทยเป็นหลักไม่ได้ไม่ได้ไปทางตำราจีนหรืออะไรซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็แต่ว่าก็ศึกษาจากตำราเรื่องอื่นด้วยแต่ผมมองเป็นตำราไทยเป็นหลักเพราะฉะนั้น คู่อ่าสามกับแปดสำหรับผมสองเลขนี้ผมมองเป็นธาตุลมนะครับแต่ถ้าเป็นศาสตร์จีนก็อีกจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะอ่ะโอเค ให้พูดให้เข้าใจก่อนเพราะบางทีแบบเอ๊ะธาตุลมเหรอบางที หลายๆท่านศึกษามาหลายๆที่เนาะ <laughs> แล้วผมยึดหลักตัวนี้เป็นหลักเวลาผมอถอดรหัสนะครับอ่ะโอเค สามแปดเป็นคู่ธาตุลมผมตั้งชื่อว่าเป็น พลังความกล้าหาญนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็นพลังความกล้าหาญและดุดันไอ้ดุดันเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วจะจากเลขแปด ความกล้าก็มาจากเลขสามก็นี่แหละแต่ว่าคือพอมีสามและแปดผมมองไปถึงเรื่องของพละกำลังเพราะฉะนั้นคนที่มีสองเลขนี้จึงมักจะเป็นคนที่มีพละกำลังสูงอยู่แล้วเป็นหลัก กลุ่มเนี้ย อ่ามันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ถ้าจะพูดให้มันแบบลึกๆหน่อยก็จะเป็นสามสามแปดใช่ไหมแต่นี่เป็นสามแปดแปดเอาเรื่องนี้ก่อน นะครับเพราะว่าแปดจะจะเยอะกว่าฉะนั้นว่าแปดก็จะไปในทางของราหูของเลขแปดนี่เยอะกว่านะครับส่วนเลขสามก็จะน้อยหน่อยแต่ว่าเลขสามที่ได้มาตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของความกล้าหาญนะครับความกล้าหาญความกล้าตัดสินใจ อ่าแต่ถ้าถามว่าถ้าสามสามแปดกับแปดแปดสามนี่อันไหนกล้าหรือบุ่มบ่ามมากกว่ากันผมมองว่าเป็นแปดมากกว่าสามด้วยซ้ำ แปดเนี่ยพื้นฐานเขาอาจจะเป็นคนที่กล้าเสี่ยงกล้าลุยกล้าอะไรแต่เขา พลังในการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆของเขาหรือ inner ของเขาอ่ะผมว่ายังด้อยกว่าแปดเยอะคือถ้าเทียบเป็นธาตุลมนะสำหรับผมสามนี่คือลมอากาศนะครับลมหมุนลมอะไรนี่ปกติแต่ถ้าแปดผมมองว่าเป็นลมพายุ เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่มันดูพลังเยอะๆต้องใช้กำลังเยอะๆในสามแปดแปดเนี่ยมันก็เลยเด่นเรื่องนี้นะครับเพราะนั้นนอกจากจะมีพลังแล้วก็ยังมีความดุดันอยู่ในนั้นนะครับอ่าอันนี้คือมองภาพรวมของ ไอ้สิ่งที่ผมตั้งชื่อไว้แต่จริงๆภาพรวมของเลขสองคู่นี้นะครับจริงๆก็คือมาจาก สามแปดกับแปดแปดเนาะแปดแปดคือพลังแห่งราหูเราก็ทราบอยู่แล้วว่าเลขแปดเนี่ยพอมันเป็นสองเท่าปุ๊บมันจะสะท้อนความเป็นราหูอย่างชัดเจนทั้งความต้องการความอยากความ เขาเรียกว่าอะไร อะไรที่มันที่เกี่ยวกับ สิ่งที่เขาต้องการแล้วเขาอยากจะให้มันเกิดขึ้นน่ะเขาทำได้แทบจะทุกอย่างนะครับแล้วก็ส่วนทางนั้นจะไปทางบวกหรือไปทางลบเนี่ยก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่า เจ้าชะตาเป็นยังไงอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าเจ้าชะตาเป็นคนดีเนี่ยแน่นอนพลังก็เยอะนะครับเหมือนเหมือนเหมือนเราเป็นมนุษย์เขาเรียกว่าอะไรอ่าฮีโร่อย่างเงี้ยฮีโร่แบบ อะไรนะ แบบในพวกหนังอเวนเจอร์อะไรอย่างเงี้ยเออมีพลังขึ้นมาอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าเป็นทางไม่ดีก็เป็นเหมือน เหมือนธานอสอ่ะ <laughs> ก็ประมาณนั้นอ่ะมีพลังกันแต่ใช้ไม่ถูกทางอะไรเงี้ยนะมองแบบนั้นก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนมันมีกำลังแต่กำลังจะไปทางไหนแล้วก็อยู่ที่เรานะครับส่วนสามแปดเนี่ยผมมองว่ามีความคล่องตัวนะครับพอมาเจอกับราหู อ่าอังคารมาเจอกับราหูปุ๊บมันมีความคล่องตัวมีความกล้าเสี่ยงกล้าลุยแล้วก็ที่ได้มา อีกอย่างนึงก็คือความเขาเรียกว่าอะไร ไหวพริบ แล้วแบบมันมีอะไรถ้าเป็นแปดเนี่ยเขาจะเรียกว่ากวาดอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นสามด้วยเนี่ยจะมีไหวพริบที่แบบว่าซิกแซกได้ไม่ต้องแบบปะทะตลอดเวลาแต่ก็แน่นอนนะถามว่ามันเป็นเลขปะทะแต่ถ้าถามว่าไปเทียบกับเลขที่มันเบาๆสอง สี่ หกไอ้ที่มันได้ปะทะมากกว่าอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าไปเทียบกับแปดแปดเองเนี่ยมันก็ยังมาปะทะน้อยกว่าแต่พอมาอยู่กันปุ๊บคราวนี้ไปเลยครับพลังนี่มาเต็มเปี่ยมเลยเหมือนอ่า เหมือนอเวนเจอร์เหมือนทอเหมือนทอได้ค้อนอันใหม่อ่ะกับค้อนอันเก่า <laughs> มา มารวมกันอะไรเงี้ยพลังทำลายล้างก็สูงนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเลขกลุ่มเนี่ยเป็นเลขที่มีพละกำลังมากส่วนกำลังจะไปด้านไหนบ้างแล้วบุคลิกเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับเอาเรื่องบุคลิกก่อนคนเนี้ยถ้าอยู่ด้านหน้านะครับสามแปดแปดจะเป็นลักษณะของคนที่ดูห้าวหาญดูดุดันดู มีพละกำลังนะครับมีเห็นแล้วแบบ เอาเรื่องอ่ะแต่ว่าถ้ามองในมุมดีเขาเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาบุคลิกเข้าถึงผู้คนได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นคนเอะอะมาเทิงอ่ะก็คือสร้างความสนุกสนานกับคนรอบข้างได้สร้าง รอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะได้เพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างจะเฮฮาอยู่พอสมควรนะครับในบุคลิกภายนอกนะแต่ถ้าเป็นเชิงที่แบบเหมือนทหารที่ตลกอ่ะนึกออกไหม เขาก็ดูดุดันแต่เขาก็มีความสนุกสนานอยู่ในตัวด้วยประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการทำงาน เอ่อเขาเป็นคนที่ถ้าเป็นงานที่จะต้องทำแบบ อะไรที่มันจริงจังที่มันตั้งใจที่มันเป็นงานใหญ่งานยักษ์งานอะไรเนี่ยเขาทำได้หมดแล้วเขาทำได้ดีได้ดีมากเพราะกำลังเขาเยอะเขาสามารถอยู่ทำสิ่งต่างๆได้นาน นะครับเราทำสิ่งต่างๆได้ไปได้เรื่อยมีพลังไม่มีหมดอ่ะเป็นคนที่มีก๊อกสองก๊อกสามอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ข้อด้อยของการทำงานของคนเลขกลุ่มนี้ก็คือเขาจะเป็นคนที่ ทำไปเรื่อยอ่ะนึกออกไหมครับพอทำไปเรื่อยแล้วเขาไม่ค่อยไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อยรอบคอบ แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้อาจจะมีพลาดบ้างแต่ก็ทำเรื่อยอ่ะไม่มีหยุดเพราะฉะนั้นมันเหมือนข้อดีกับข้อเสียมันมันก็อ้าวดีว่ะมันไม่ทำอะไรเลยว่าแต่มันทำตลอดเวลาอย่างเงี้ยมีพลาดก็อ่าเดี๋ยวกลับมาแก้กันอะไรเงี้ยก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นบางทีก็สูญพลังเปล่าๆด้วยแต่ว่า มันก็ยังดีที่มันไม่หยุดนึกออกใช่ไหมครับมันก็เป็นข้อด้อยข้อเด่นอยู่ในตัวตัวเองนะครับนี่คือวิธีการทำงานแต่ถ้าถามว่าเป็นงานช่างงานหยิบจับอะไรแบบ ผมว่าเขาทำเขาหาจุดที่มันที่มันเสียหายได้ดีแล้วก็ไม่ใช่พอมันเป็นสามแปดแปดปุ๊บมันไม่ใช่แค่ งานเล็กๆที่เขาจะแก้ปัญหาได้งานใหญ่เขาก็แก้ได้เขาก็มีช่องทางเข้าไปทำไปได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนแนวคิดอันนี้อาจจะด้อยหน่อยเพราะว่ามีความเป็นตัวเองสูงมากนะครับเอาเป็นว่าถ้าไปในทางดีเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคนที่ เรียกว่าตัดสินใจแล้วทำเลย ใช้ inner เยอะมีพลังส่วนตัวนี้เยอะมากเพราะนั้น ไม่ไม่ช้าคิดเร็วมากไม่ช้าคิดได้ทำเลยไม่เสียเวลานะครับเพราะฉะนั้นโอกาสจึงเป็นคนที่มักจะคิดแล้วทำเลยโอกาสจึงเข้ามาหามากนะครับอันนี้คือข้อดีแต่ข้อด้อยคือมันก็ติดประมาทนะเนาะมันเชื่อว่าทำได้มันไม่ค่อยฟังใคร <laughs> ก็ทำไปเลยทำแบบไม่สนใจชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วแต่จะคิดอะไรก็ไม่รู้อาจารย์ทำแบบนี้แล้ว <laughs> เออเขาดอยกันอย่างนี้ก็คืออาจจะติดประมาทนะครับติดประมาทอยู่พอสมควรแล้วมั่นใจตัวเองมากพอสมควรนะครับสำหรับแนวความคิด ส่วนเรื่องความรักผมชอบในเรื่องของลักษณะพลังทางเพศนะทั้งสามและแปดมันเด่นทั้งคู่นะครับยิ่งแปดเยอะยิ่ง นะครับ เรื่องบนเตียงนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ <laughs> คือถ้าถ้าจัดได้ก็จัดหนักจัดเต็มแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเรื่องนี้จะเป็นคนค่อนข้างจะเฮฮาสนุกสนานแล้วก็ คล้ายๆกับ แฟนไม่ค่อยไม่น่าจะเบื่อนะครับแฟนไม่น่าจะเบื่อเพราะว่าเขาหาเรื่องทำทั้งวันนะครับพาแฟนไปนู่นนี่นั่นโอ้โหไม่อยู่นิ่งนะครับเกิดสนุกกันทั้งวันถ้าถ้าชอบแนวนี้นะก็ไปด้วยกันสนุกสนานได้แต่ถ้าไม่ชอบแนวนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนเฮฮามากเกินไปเข้าเพื่อนเข้าฝูงมากเกินไปพาไปท่องไปเที่ยวอยู่ตลอดชีวิตมันจะเฮฮาอะไรกันขนาดนั้นคือไม่ใช่เฮฮาแบบสี่หกไม่สนุกสนานแบบนั้นครับเขาเฮฮาแบบจริงจังนึกออกใช่ไหมโอ้จะไปเที่ยวอะไรทีที่ต้องโอ้โหเป็นสถานที่ยิ่งใหญ่เลิศหรูอลังการไปนอนพักอย่างเต็มที่โอ้ ชายหงชายหาดมันไม่ได้แบบไปสายชิลไปสาย <laughs> ไปสายเที่ยวหนักอ่ะนึกออกใช่ไหมเออจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็ก็ดูแล้วกันว่าชอบสไตล์นี้ไหมทั้งชายทั้งหญิงนะครับอ่าแล้วก็เรื่องของการหาเงินผมมองว่าหาเก่งมากครับ ถ้าให้ไปหาเนี่ย กี่บาทก็ได้วิธีไหนก็ทำนะครับไม่มีย่อท้อเลยหา หาเต็มสิบได้ติดได้เต็มสิบวิธีหาเงินนะ แต่ถ้าเรื่องเก็บนะครับก็พอกัน ถ้าเก็บเต็มสิบผมให้สักสองสักสามอ่ะ เก็บเงินไม่ค่อยเก่งครับเก็บเงินแบบ ใช้เงินค่อนข้างจะสุรุ่ยสุร่ายอยู่พอสมควรก็คือเหมือนเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องการเงินหามาใช้ไปหามาใช้ไปแล้วใช้ก็ใช้หนักส่วนแต่ว่ามันเด่นตรงที่ว่าหามันหาเยอะ ก็คล้ายๆกับหกเก้านั่นแหละนะครับแต่หกเก้านี่ยังดีว่าใช้ไม่สุรุ่ยสุร่ายเท่าไหร่แต่ไอ้สามสามแปดเนี่ยไอ้สามแปดแปดเนี่ยคือเต็มที่ครับเต็มที่ <laughs> มีไม่มีที่สิ้นสุดก็ไปเรื่อยๆแต่ก็คือมันก็เหมือนกับว่า เหมือนหาการใช้การใช้จ่าย เงินคือการใช้ชีวิตอ่ะ ก็ก็หามาได้ก็ใช้ก็คุ้ม ถ้ามองในมุมดีนะก็เป็นแบบนั้นไม่ใช่เลขเก็บเงินครับแต่หาเงินเก่งมากนะครับอ่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับน่าจะ ช่วยตอบโจทย์หลายๆคนที่ถามมาได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์วันนี้ผมอาจจะดูเหนื่อยๆนิดนึงเพราะว่าเพิ่งติดตั้งพัดลมเสร็จ เพิ่งว่างก็เลยมาเพิ่งอัดคลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักช่วงๆจะใกล้เปิดเทอมเนี่ยมันอาจจะไม่มีคลิปตอนกลางวันผมอาจจะไปย้ายเวลาไปอัดตอนเย็นเย็นแทนนะครับถ้าแล้วก็บางวันผมต้องบอกไว้ก่อนว่าบางวันผมอาจจะ ไม่ได้อัด <laughs> เพราะว่ามันมันจะเปิดเทอมแล้วอะแล้วเออมันก็ต้องมีนู่นนี่นั่นอะไรเข้ามามากมายแล้วตอนกลางวันถ้าเกิดว่าไม่มากไม่ว่างจริงๆผมก็จะอาจจะไม่ได้อัดให้นะครับหรืออาจจะเป็นตอนเย็นๆเลยสักสี่โมงเงี้ย ช่วงก่อนที่จะผมจะเลิกงานผมก็จะอัดคลิปทิ้งไว้ให้นะครับก็เดี๋ยวค่อยดูเวลานั้นแล้วกันแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ